woonwink สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาเพิ่มยอดขายในร้านกาแฟของเพื่อนๆ ด้วยเมนูขนมง่ายๆ ช็อกโกแลตลาวาเสิร์ฟใน ห้า นาทีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไปแมคโครซื้อช็อกโกแลตลาวากันเลยค่ะ แพ็คหนึ่งมี หก ถ้วยนะคะ วิธีการเก็บนะคะ จะเก็บในช่องฟรีซหรือจะเก็บในช่องแช่เย็นธรรมดาก็ได้นะคะ พอเราซื้อมาแล้วเราก็แค่แกะฝาของเขาออกมานะคะ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เข้าไมโครเวฟเลยค่ะ เทคนิคถ้าเพื่อนๆเก็บไว้ในตู้เย็นธรรมดาเพื่อนๆเวฟแค่ สามสิบ วินาทีนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเก็บ เจ้าเค้กช็อกโกแลตลาวาในช่องฟรีซนะคะ เพื่อนๆจะต้องเวฟถึงประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะคะ ถ้วยฟอยล์ที่มากับเค้กนะคะ สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เวลาแกะออกจากฟอยล์ต้องกระแทกแรงนิดนึงนะคะ อาจจะดูโหด hardcore ไปนิดนึงนะคะ แต่เพื่อความสวยงามแล้วก็ไม่เสียทรงนะคะ เสร็จแล้ว ราดช็อกโกแลตเพื่อตกแต่งจานได้เลยค่ะ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าใครอยากจะบีบวิปครีมเพิ่มก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็สามารถจัดเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เก็บก็ง่ายนะคะ เอาออกมาทำก็ง่ายนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียว อาจจะไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้นะคะ หน้าตาดีนะคะ แต่น้องจะมีรสหวานนิดนึงนะคะ วิปครีมก็อาจจะใช้ยี่ห้อที่ไม่หวานนะคะ หรือจะจัดเสิร์ฟกับผลไม้สดก็ได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องวุ้นวิ้งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ